นี่มันคือ มอสเฟต IRF 3205 เอาไปใช้ในวงจรแล้วมันแอมไม่พอ มันขับมอเตอร์ไม่ได้ แล้วมันก็ร้อนด้วย เราก็อาจจะเพิ่มประสิทธิภาพของ IRF 3205 โดยการติดซิงค์ระบายความร้อน หากติดซิงค์ระบายความร้อนแล้วมันยังไม่ได้เลยมันก็ยังไม่ได้นะค่าความต้านทานมันยังสูงอยู่ การนำกระแสมันยังไม่ได้อยู่ แล้วก็ขนาน มอสเฟต IRF 3205 เข้าไป เห็นไหม โอ้โห มันเป็นอะไรที่เหนือชั้นมากเลย และทีนี้การขนานเข้าไปมันขนานได้เลยไหมโอ้มันก็ชักจิจะไม่ได้นะ ในส่วนของขาเกตมันต้องมี R ด้วย นะเพื่อนๆในกรณีที่ IRF 3205 จะไปขับพัดลม DC ขนาดสัก 10 แอมป์แล้วมันร้อนเนี่ย ลองขนานดูนะ เดี๋ยวผมหมุนน็อตกันดู วงจรนี้เป็นวงจรเปลือย เป็นวงจรดัดแปลง เป็นวงจร DIY ไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรให้สวยงาม แต่ว่าพื้นที่มีจำกัด มีได้แค่นี้ ก็เลยจำเป็นต้องเป็นแบบนี้ครับ เพื่อนครับ การขนานมอสเฟตเนี่ยมัน ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยก็คืออลูมิเนียมเนี่ยก็จะเป็นโครงสร้างของอุปกรณ์นะ ปกติเขาใส่ในอุปกรณ์ก็มีตัวเดียวนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยการดัดแปลงเนี่ยถ้าจะขนานในส่วนของมอสเฟตเนี่ย นะครับ ขาตรงกลางเขาเนี่ยนะครับก็ต่อถึงกัน ขาตรงริมเนี่ยนะครับ ขาซอด ก็ต่อถึงกัน ซอดยังสอด ขาสอด ก็ต่อถึงกันไว้นะครับ และทีนี้คุณสมบัติของเจ้าตัวนี้นะครับ ขาตรงกลางเขาเนี่ย นะครับ ก็ลงตัวถังเนี่ย ก็เลยหมุนน็อตเข้าไปแบบนี้เนี่ยก็แน่นแล้วนี่ก็ถือว่า ขาตรงกลางนี่ขาเดนก็เนี่ย ได้เชื่อมต่อถึงกันไปที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วทีนี้ก็เหลือแต่ขาเกต ขาเกตก็ใส่ R นะ R ที่จะใส่ก็อยู่ประมาณสัก 10 โอห์ม 20 โอห์ม เกินกว่านั้นก็ได้นะ แต่อย่าเกิน 47 เท่าที่เคยได้ทดสอบทดลองนะครับ ตรงขาเกตนี่ก็สำคัญนะ ต้องมี R นะครับ ถ้าใส่เข้าไปเลยก็ ไม่ชักจะดี ขนานกันแบบทรานสเตอร์แบบขนานกัน 100% เลยก็ไม่ได้นะ ตรงขาเกตต้องมี R นะครับ เนี่ยในส่วนของขาเนี่ย ก็เอามาต่อกับขานี้นะ ง่ายๆแบบนี้เลยก็ได้ นะครับ หรือว่าเราจะทำให้เป็นศิลปะเราก็ทำกันไปนะครับ แล้วทีนี้สายไฟที่จะมาต่อก็ลากจากนี่มานี่นะ หรือจะใส่ท่อหดหุ้มขาเขาก็แล้วแต่ นะครับ กรณีนี้ก็คือนะ พื้นที่เขาจำกัดมากเลย ถ้าพื้นที่ไม่จำกัดนะ ผมก็คงจะใส่ซิงค์ระบายความร้อนที่มากขึ้นนะครับแต่ตัวนี้พื้นที่จำกัดได้แค่นี้นะครับ เพื่อนครับ เพียงเท่านี้มันก็ได้การขนานมอสเฟตที่มีค่าแอมป์ที่สูงกว่า1ตัวแน่นอนเพราะว่าเราใช้มอสเฟต2ตัว แล้วก็ ยังมีในส่วนของซิงค์ระบายความร้อนด้วยไหมครับ ขา D และขา S เนี่ยก็ต่อเข้าด้วยกัน โดยตรงเลยนะครับในส่วนของขา G นั้น ก็ได้ใส่ตัวต้านทาน 10 โอห์มนะครับไว้ด้วยนะครับนะ เพียงเท่านี้แหละเราก็สามารถที่จะมีมอสเฟต ที่ขนานกันได้แล้ว นะครับเพื่อน ทีนี้ก็เอาท่อหดมาหดตรงนี้ มันจะได้ไม่ช็อตนะแล้วก็หมุนน็อตให้สวยๆแล้วแต่ศิลปะเลยนะครับอันนี้เราให้เพื่อนฟังนะครับเวลาขนานมอสเฟตก็ ลองทำดูนะครับในกรณีเราหามอสเฟตเบอร์ตรงเบอร์จริงไม่ได้ แล้วก็นะครับในเบอร์ในส่วนของเบอร์เทียบเคียงใช้งานไม่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเกิดความร้อนและก็ ความแรงก็ไม่ค่อยได้ก็ลองขนานดูนะครับนะ เพื่อนคิดเห็นเป็นประการใด ก็แชร์ประสบการณ์กันได้เลยครับ ขนานมอสเฟตแล้ว ทีนี้ก็ คงต้องทดสอบทดลองดูนะครับ จะเป็นอย่างไร เห็นไหมครับเพื่อนๆมันเป็นอะไรที่ศิลปะมากเลย <laughs> จัดไปนะครับ เดี๋ยวไปใส่ลองดูครับ ภูมิใจเนี่ย มีสิงระบายความร้อนด้วยมอสเฟต2ตัวขนาดที่เรียบร้อย ภูมิใจกันเลยเนี่ย แล้วมันจะได้ผลยังไง นะครับ